จะมีหงส์ดำกับหงส์ขาวค่ะ ต่างกันอยู่ที่สีเลยค่ะ ทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ประมาณสามสิบกว่าตัว ถ้าตัวผู้ก็สิเป็นลักษณะคอใหญ่ๆยาว ถ้าเป็นตัวแม่ก็จะเป็นคอน้อยๆ
อ๋อ
พวกนี้เป็นสัตว์ตระกูลรักเดียวใจเดียว จับคู่ไผคู่มัน
อืม
ถ้าคู่เขาบ่ตายเขาก็บ่เปลี่ยนคู่ค่ะ เป็นขี้ก็มีคือกัน
แล้วมันอยู่จั่งใดครับนี่
ก็อยู่นำเขานี่ล่ะ ใหญ่ขึ้นมาเราก็จั่งค่อยผลัดให้เขาอยู่เป็นคู่อาหารคล้ายๆกับนกกระจอกเทศล่ะค่ะ
<chuckles> อ๋อ มัน
ก็สิเป็นพวกรำ
ครับ
หัวอาหารไก่ พืชเล็กๆน้อยๆ เช่นพวกแหนแดง ผักตบชวา พวกอิหยังจั่งซี้แหมค่ะ ก็ประมาณเดียวกันเลย
ในการเตรียมพื้นที่ให้เขานี่ เราเฮ็ดอิหยังแหน่ครับ แบบ
เราโยนเฟียงทิ้งไว้ค่ะ เดี๋ยวเขามาหาของเขาเองแม่นค่ะ
เอาแค่เฟืองซื่อซื่อ อ๋อ พ่อแม่พันธุ์อายุประมาณจักปีครับน้องโบ
ก็สองปีขึ้นไปค่ะ ไข่รอบหนึ่งก็อยู่ประมาณห้าถึงเจ็ดฟอง เขาหาหม้องอยู่เอง ตอนเช้าก็สิเป็นตัวแม่ฟัก ตอนแลงก็จะเป็น อ่า ตัวผู้เข้ามาฟักสลับกัน
อ๋อ
ตัวนี้ก็สิออกไปหากินยามกลางคืน
ครับ
อันนี้เกิดมื้อวานนี้ค่ะ ลูกหงส์น้อย อันนี้
อ๋อ ตารักดีเนาะ
อายุอันนี้อายุหนึ่งวัน
แล้วเพิ่นขายกันจั่งใดครับจั่งซี้
ก็ถ้าเป็นหงส์ใหญ่ก็คู่แปดหมื่นห้าถึงคู่ละแสนขึ้นค่ะ
ฮะ คู่หนึ่งอะนะครับ
แม่นค่ะ ถ้าเป็นหงส์ขาวก็ถ้าเป็นลูกมันนะ ราคาลูกเริ่มต้นอยู่คู่ละแสน พ่อแม่พันธุ์ก็อยู่ประมาณแสนห้า ถ้าพูดถึงหงส์ก็หนึ่งมันเป็นสัตว์เลี้ยงไว้ท่าประดับบารมีหยังซี้แหมค่ะ
ครับ
ก็เลี้ยงง่าย เลี้ยงไปเลี้ยงมามันเลยหลาย <laughs>
<chuckles> ครับ สวัสดีครับ รายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับ มื้อนี้นะครับอยู่ที่ฟาร์มนกกระจอกเทศ ชื่อฟาร์มโบวี่นะครับ น้องโบวี่เพิ่นกำลังเลี้ยงหงส์อยู่นะตอนนี้เนาะ เลยพามาชมนะครับ ไปทำความรู้จักกับน้องกันครับ
สวัสดีค่ะ น้องโบวี่ฟาร์มนกกระจอกเทศค่ะอยู่อำเภอพล
ครับ
จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ตอนนี้เลี้ยงหงส์นำบ่
ตอนนี้ก็เลี้ยงเทิงนกกระจอกเทศ เลี้ยงเทิงหงส์
ครับ
คาปิบาร่า พวก อ่า สัตว์ exotic เพิ่มเติมนิดหน่อยค่ะ
อืม ครับผม อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่โซนของหงส์นะครับเป็นการเลี้ยงหงส์
แม่นค่ะ
หงส์นี่มันเป็นหงส์อิหยังครับ
อ่า จะมีหงส์ดำกับหงส์ขาวค่ะ ที่เลี้ยงอยู่นี่ก็
ครับ
ถ้าเป็นสีดำนี่ หงส์ดำ ขาว อ่า อันนั้นเป็นหงส์สีขาว หงส์ขาว
นี่หงส์สีขาว
แม่นค่ะ
ต่างกันจั่งใดครับนี่ ดำกับขาวนี่ต่างกันจั่งใด
อ่าหงส์สีขาวก็ต่างกันอยู่ที่สีเลยค่ะก็สิมองเห็นได้ชัดเลย
อ๋อ ครับ บ่แม่นห่านเดะครับนี่
แม่น บ่แม่นห่านค่ะ ถ้าเป็นหงส์
เป็นหงส์เนาะ
หงส์ขาวก็ ถ้าเป็นตัวหนึ่งก็น้ำหนักอยู่ประมาณสิบสามโล ตัวผู้
ป๊าดตัวเดียวนี่บ่ครับ
ตัวแม่ก็สิอยู่ประมาณสิบเอ็ดโล ที่เคยชั่งอะค่ะ
ครับ
แม่น ส่วนหงส์ดำนี่ก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดโลค่ะที่เคยชั่ง
ครับ
แม่น
ในส่วนของรูปร่างนี่คือกันหมด
คือกันเบิดค่ะ
แตกต่างแค่สีนะครับเนาะ
ค่ะ แตกต่างแค่สี
การให้อาหารการกินก็คือกัน
ก็คล้ายๆกับนกกระจอกเทศล่ะค่ะ ก็สิเป็นพวกรำ
ครับ
หัวอาหารไก่ แล้วก็พืชเล็กๆน้อยๆ เช่นพวกแหนแดง ผักตบชวา พวกอิหยังจั่งซี้แหมค่ะ ก็ประมาณเดียวกันเลย
ครับผม จั่งที่เราให้อาหารอยู่นี่ครับ
แม่น
อยู่ อยู่ในฟาร์มนี่ประมาณ
อันนี้ก็จะเป็นอาหารปลาค่ะ อาหารปลา
ครับผม
เป็นอาหารปลา
อืม
ก็อาศัยว่าได้เลี้ยงปลาพร้อม เลี้ยงหงส์พร้อม
ครับ จั่งที่อยู่นี่นี่อายุประมาณจักเดือนจักปีครับนี่
อ่า พวกที่อยู่ด้านนอกนี่ก็สิเป็นพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดค่ะ
พ่อแม่พันธุ์
แม่นค่ะ
พ่อแม่พันธุ์อายุประมาณจักปีครับน้องโบ
ก็สองปีขึ้นไปค่ะ สองสามปี
สองปี
แต่อยู่นี่ก็ประมาณสามปีกว่าสี่ปีมีค่ะ
อ๋อ ครับ
แม่น
อันน้อยน้อยน่ะแม่นหงส์บ่ครับนั่น
อันนั้นก็ลูกหงส์ค่ะ
อ๋อ อ้าวบ่
แม่นค่ะ
นี่นะครับ มันสิมีซุมเทาๆน่ะเนาะ
แม่นค่ะ อันนี้ก็ไซสี่ห้าเดือน
เขาทันได้ออกสีเนาะครับเนาะ
อันฝั่งพู้นก็ประมาณเดือนกว่า
อืม อ๋อ นั่นเดือนหนึ่งแล้วบ่ครับ
แม่นค่ะ
ป๊าด ตัวใหญ่เนาะ
อันนี้ก็สีบ่ทันได้ออกหลาย
ครับ แต่ว่าคันชัดชัดนี่คือต้องจักปีขึ้นครับ
แม่น อ่า ถ้าสีชัดชัดขึ้นปีหนึ่งก็สีเต็มแล้วค่ะ
ครับ
แม่น
อ๋อ แต่สีดำก็งามดีเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วเพิ่นเอาไปเลี้ยงเฮ็ดหยังครับหงส์นี่
ก็ถ้าพูดถึงหงส์ก็ หนึ่งมันเป็นสัตว์เลี้ยงไว้ท่าประดับบารมีหยังซี้แหมค่ะ
ครับ
แม่น
คือในเชิงของ
เลี้ยงสวยงามจั่งซี้แหมค่ะ
การเลี้ยงสวยงามนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
มันมีแบบเป็นอาหารจั่งซี้ได้บ่ อันนี้พี่บ่รู้นะ
อ่า ถ้าเป็นอาหารต้องเป็นแบบต่างประเทศอะค่ะ เช่นประเทศจีนจั่งซี้
ครับ
จีน เวียดนามมีค่ะ
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าบ้านเรานั่นขอเลี้ยงแค่สวยงามก็พอละ <chuckles>
ครับผม แล้วเพิ่นขายกันจั่งใดครับจั่งซี้
ก็ถ้าเป็นหงส์ใหญ่ก็คู่แปดหมื่นห้าถึงคู่ละแสนขึ้นค่ะ
ฮะ คู่หนึ่งอะนะครับ
แม่นค่ะ ก็ถ้าเป็นหงส์ขาวก็ราคาที่เห็นกันอยู่ ถ้าเป็นลูกมันนะ
ครับ
ก็ราคาลูกเริ่มต้นอยู่คู่ละแสน ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็อยู่ประมาณแสนห้าค่ะ
คู่ละ
แสนสี่แสนห้าอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะที่
โอ้ พอพอกับนกกระจอกเทศเลยตั่วหนิ
ค่ะ ที่เห็นเขาขายกัน
ครับ แต่ว่าเวลาขายนี่เขาก็สิขายเป็นแบบเป็นคู่ไปแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ ขายเป็นคู่ค่ะส่วนใหญ่
อ๋อ
เพราะว่าพวกนี้เป็น เขาเรียกว่าสัตว์ตระกูลรักเดียวใจเดียว
ครับ
ค่ะ จับคู่ไผคู่มัน
อืม
ถ้าคู่เขาบ่ตายเขาก็บ่เปลี่ยนคู่ค่ะส่วนใหญ่
ครับผม อืม แล้วสมมุติเอาไปคู่หนึ่งจั่งซี้เอาไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่า แล้วเรา พอเขาฟักไข่ออกมาเนี่ยมันสิแบบได้ประมาณจักตัวครับ
อ่า ไข่แต่ละรอบเนี่ย มันจะไข่รอบหนึ่งก็อยู่ประมาณห้าถึงเจ็ดฟอง
ห้าถึงเจ็ดฟอง
ค่ะ แล้วแต่ว่าเป็นแม่เก่าแม่ใหม่จั่งซี้น่ะค่ะ
ออกหมดบ่ครับ อ่า ห้าถึงเจ็ดฟองนี่แบบสมบูรณ์หมดบ่โดย โดย
บ่ค่ะ ก็มันคล้ายคล้ายลักษณะเดียวกันกับไข่เป็ดไข่ไก่ล่ะค่ะก็มีหน่วยได้แหน่
อ๋อ
หน่วยบ่ได้แหน่ค่ะ
ครับ
แม่นคือกัน ก็ต้องมาลุ้นเอา
อืม ครับ
แม่น
แล้วถ้าหงส์ตัวผู้กับหงส์ตัวเมียเนี่ยมันมี มีราคาต่างกันบ่
อ่า จริงๆหงส์ตัวผู้เนี่ยจะแพงกว่าหงส์ตัวเมียค่ะส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในเมืองไทยเราเนี่ย
ครับ
อ่า เท่าที่หนูเห็นเขานำหากันก็ส่วนใหญ่จะเป็นหงส์ตัวผู้
ครับ
ค่ะ
หงส์ตัวผู้
ตัวแม่หลาย ตัวแม่ออกหลาย
อืม ครับ
ถ้าตัวผู้ก็สิเป็นลักษณะคอใหญ่ใหญ่
เอาเบิ่งจั่งใดครับนี่
ค่ะ ลักษณะก็สิเป็นคอใหญ่ใหญ่ ยาว ถ้าเป็นตัวแม่ก็จะเป็นคอน้อยน้อยแบบตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ จั่งซี้
นี่ค่ะ
นี่นะครับมันสิ
อันนี้ตัวแม่
คอสิบ่อ้วนปานใด
ตัวแม่จะน้อย ตัวผู้จะตัวใหญ่ คอใหญ่
อ๋อ
ยาว ประมาณนั้น
ครับ อันนั้นน่าจะตัวแม่เนาะครับเนาะ นั่นเนาะ
แม่นค่ะ ตัวแม่
ครับ แต่ส่วนหลายน่าจะเป็นตัวผู้เนาะครับในนี้
อยู่นี่ก็ของหนูก็สิมีสองสาย มีสายออสเตรเลียกับสาย สายเซา
อ๋ออ้าวมีสายพร้อมบ่ครับ
แม่นค่ะ มีสายพร้อม
มีสายพันธุ์
แม่นค่ะ มีสาย
แล้วหงส์แบบ อันนี้บ่รู้เนาะ แบบโดยทั่วไปเนี่ยหงส์มันมีจักสายพันธุ์ครับ
มีสามค่ะ มีหงส์ขาวคอดำ มีหงส์ขาว แล้วก็มีหงส์ดำแต่อยู่นี่หนูบ่มีหงส์ขาวคอดำแม่นค่ะ
ครับ มีแต่หงส์ขาวคอขาว
อ่า หงส์ขาวคอดำมันราคามันค่อนข้างที่จะสูงแหน่
อืม
แล้วก็
ครับ
อืม อีกอย่างหนึ่งหนูก็ว่ามัน แบบว่าจั่งใดล่ะ มันราคาสูงแล้วของมันก็หายาก เราก็เลยบ่ทันได้นำเข้ามาลองเบิ่งอะค่ะ
อืม ครับ
แม่น
ในการเลี้ยงจั่งซี้ เราเอา เราเอามาเลี้ยง เราแบบต้องขออนุญาตหรือว่าอิหยังบ่ครับหรือจั่งใด
อ๋อบ่ต้องค่ะ พวกนี้ก็ลักษณะก็คล้ายคล้ายเป็ด พวก
อ๋อ
เป็ดสวยงามอิหยังจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ
พวกห่านสวยงาม
บ่ได้ถือว่าเป็นสัตว์สงวนแม่นบ่ครับ
ค่ะบ่แม่นค่ะ
ครับ
สามารถเลี้ยงได้เลย ซื้อไปแล้วก็เลี้ยงได้เลย
อืม
ทางฟาร์มก็สิมีใบเช็กเพศให้
ครับ
ในการตรวจ swab ให้ แล้วก็แยกคอกให้
ครับ แล้วจั่งเอาไปเลี้ยงจั่งซี้มันมีโรคมีหยังคือจั่งเป็ดไก่บ่ครับ
แม่น ก็ลักษณะคล้ายกันค่ะ ก็คอยสังเกตเอา แต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่เลี้ยงอยู่ก็บ่ บ่ บ่เป็นหยัง
ครับ
ถามว่ามีเป็นบ่ มีอยู่ค่ะ ก็สิคอติดตาข่ายแหน่อิหยังจั่งซี้นะ ด้วยที่แบบบางเที่ยเราก็อยู่แหน่บ่อยู่แหน่จั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ ขี้ดื้อว่าเถาะ <chuckles> ครับ
ติดตาข่ายแหน่
แต่เป็นโรคที่แบบเป็นโรคหวัดโรคหยังนี่มี มีบ่ครับ
ก็น้อยอยู่ค่ะ ก็น้อยที่จะเห็นอยู่
ครับ
แต่ก็พยายามให้ยา ให้ยาถ่ายพยาธิอยู่เรื่อยอยู่ก็
อืม
ก็เลยบ่ค่อยปานใด เทิงอาหารอยู่นี่ก็อุดมสมบูรณ์นำ
ครับ
ค่ะ
มื้อหนึ่งให้อาหารนี่ให้หลายปานใดครับเนี่ย หลายหลายตัวเด้อ
อาหารอยู่นี่ก็ถ้าเบิดนี่ ถ้าตัวใหญ่นี่ก็สิอยู่ประมาณถังหนึ่งก็สิอยู่ประมาณห้าโลอะค่ะ
ครับ
รวมรำ รวมหัวอาหาร ถ้าบ่ายบ่ายมาก็ประกอบไปด้วยแหน
อืม
ประกอบด้วยสาหร่าย
ครับ
อ่า ผักตบแหน่ แล้วแต่เราสิให้แหมค่ะ
แต่ว่าก็กินคือเป็ดบ้านบ้านเรานี่เนาะคือเป็ดคือไก่นี่เนาะ
ค่ะมีหยังก็เอาลงก็เบิดคือเก่า
ครับกินได้หมด
ค่ะ กินได้เบิด
อ๋อ ครับผม อั่น เดี๋ยว อั่น นั่นหงส์น้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งได้บ่ครับ
ได้ค่ะ ได้
หางซุ่มบ่เป็นหยังติเนาะ
บ่เป็นหยังค่ะ
อันนี้หงส์น้อยนะครับ บ่รู้ว่าเคยเห็นกันบ่
แม่น
อายุจักมื้อครับนี่
อันนี้เกิดมื้อวานนี้ค่ะ
อ๋อ จับได้อยู่เดะเนาะครับเนาะ
แม่น จับได้
เอ้า อ๋อ
จับได้อยู่
นี่นะครับ หงส์น้อย
ลูกหงส์น้อยอันนี้
อ๋อ ตารักดีเนาะ
อายุอันนี้อายุหนึ่งวัน
ครับ
ก็เพิ่งเกิดเมื่อวานนี้ล่ะค่ะ
ครับ อายุหนึ่งวัน
ใช่ค่ะ
ป๊าด ออกมาก็ใหญ่ส่ำนี้เลยบ่
<chuckles> ออกมาก็ใหญ่ส่ำนี้ เพราะว่าเอาออกจากแม่มัน
อ๋อ
ถ้าบ่ออกจากแม่มันก็ย้านแม่มันเหยียบแหมค่ะ
ขอเบิ่งใกล้ใกล้ดูครับ นี่ หนึ่งวัน
หนึ่งวัน
ย่างได้เลยเนาะ
ย่างได้เลยค่ะ ก็กินอาหารได้เลย
<chuckles> ครับ เป็นไข่เนาะ ไข่แล้วก็เบาะออกมานะครับ
แม่นค่ะจริง ๆ การฟักก็ปล่อยให้ธรรมชาติเขาเฮ็ดเองเลยเราก็ใส่เพียงแค่
ครับ
อ่า สังเกตเอาว่าเขาออกประมาณมื้อใดมื้อใดจั่งซี้นะ
ครับผม
ก็คอยสังเกตเอา
น้อยน้อยนี่ให้อาหารจั่งใดนี่ครับ
อ่า เป็นอาหารลูกไก่แล้วก็น้ำทิ้งไว้อะค่ะ
ครับ อืม
แม่น
ป๊าด สิส่ำเป็ดตัวใหญ่เลยเนาะ <chuckles>
<chuckles> เต็มมือพอดีเลย
ครับ จั่ง จั่งซี้เบิ่งเพศออกบ่ครับนี่ มีตัวผู้ตัวแม่บ่
อ่า ส่วนใหญ่เนี่ย หงส์เนี่ย เราสิบ่สา บ่สามารถที่จะเบิ่งด้วยตาเปล่าได้แหมค่ะนอกจาก
ครับ
หนึ่ง ตัดปีกแล้วก็เอาผลเป็นผลตรวจเลือดไหมค่ะส่ง
อ๋อเหรอ
ส่งผลตรวจเลือดเอา
ครับ
เราก็
มันบ่มีอวัยวะเพศคือจั่ง
มันก็มีอยู่ค่ะ
อั่น
แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าแบบเอาแบบความชัวร์เนาะเราก็ส่งผลตรวจเลือดมันจะชัวร์กว่าแหมค่ะ
ครับ อืม ครับ
แม่น พวกนี้ก็ ถ้าหงส์ก็สิส่งผลตรวจเลือดเพื่อที่จะเอาใบ
ครับ
แม่น แล้วก็สิสลับคู่ให้เขาจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ ครับแต่อันนี้ก็สิเป็นหงส์ดำ
แม่นค่ะลูกหงส์ดำ
ครับ อ้าว ถ้าเป็นหงส์ขาวนี่มันก็สิสีขาวขาวเลยบ่ครับ
หงส์ขาวก็เกิดมาเป็นสีนี้คือกันค่ะ
อ้าว บ่
แต่ว่าสิสีจางกว่านี้หน่อยหนึ่ง
อ๋อ
แม่น พอใหญ่ขึ้นเขาก็สิผลัดขน
มันจั่งสิเป็น
แม่นค่ะ
เปลี่ยนสีทีหลัง
แม่นค่ะ
ครับ
อยู่นี่หนูก็บ่ทันได้ ได้ลูกหงส์ขาว ได้แต่ลูกหงส์ดำหลายแล้ว <chuckles>
อ๋อ
หงส์ดำได้หลายอยู่ แต่ว่าหงส์ขาวบ่ทันได้
ครับ
แม่น ก็ต้อง
คันตัวน้อยน้อยจั่งซี้ขายบ่นี่ครับ
ตัวน้อยน้อยจั่งซี้หนูก็บ่ทันได้ขาย แต่ว่าถ้าเป็นไซซ์แบบหนึ่งเดือน เดือน เดือนครึ่งนี่ก็คู่หนึ่งก็อยู่ประมาณสามหมื่นห้าที่ตลาดเขาขายกัน
ครับ ไอ้ตัวตัวที่ลอยลอยมาหั้นแม่นบ่
แม่นค่ะ
ป๊าด คู่ละสามหมื่นนะครับ ปลา อ่า ปล่อยน้องซะครับทีนี้ อือ เข้าไปย่างเล่นเด้อ ออกมื้อวานครับ
ออกมื้อวาน
ย่างได้แล้ว
อาหารก็บ่ทันต้องให้ก็ได้
อืม
เพราะว่ามัน มันยังมีไข่แดงอยู่ในท้องอยู่ยังมีไข่แดงเลี้ยงอยู่
ครับ เพราะมันก็ย่างทันได้แข็งปานใดเนาะ
แม่นค่ะ
ยังกระจ๊อกกระแจ๊ะอยู่
ก็เตาะเตาะแตะแตะอยู่
<chuckles> เอา กลับไปฟังกันหงส์ใหญ่นะครับ
อันพ่อแม่มัน แม่มันฟักอยู่
อืม อ๋อ มีฟักอยู่บ่ ไปเบิ่งใกล้ใกล้ได้บ่ครับ
แม่นค่ะ เข้าไปเบิ่งเลย
แล้วเวลาเขาฟักเขา อั่น เขาก็หาหม้องอยู่เองบ่ครับ หรือเราจัดหาให้
แม่นค่ะ เขาหาหม้องอยู่เอง เราก็
เราก็เตรียมแค่พื้นที่ให้เขา
แม่นค่ะ เขาก็สิเข้ามาฟักอยู่นี่
อ๋อนี่ครับ เคยเห็นบ่ครับพี่น้อง เข้าได้อยู่เดะเนาะ
ได้ค่ะ
นี่ เขา
ก็หวงแหน่จักหน่อย
ครับ
ก็อยู่นี่ก็เหลืออยู่ประมาณห้าฟอง คอกนี้
อ๋อ อันนี้
แม่น
ฟักได้จักมื้อแล้วครับนี่ เอ้ย
อันนี้ก็น่า
นอนได้จักมื้อแล้วนี่
ได้ ได้เป็นเดือนแล้วค่ะ
อ๋อ อยู่จั่งซี้เป็นเดือนเลยบ่
แม่นค่ะ ตอนเช้าก็สิเป็นตัวแม่ฟัก ตอนแลงก็จะเป็น อ่า ตัวผู้เข้ามาฟักสลับกัน
อ๋อ
แม่นค่ะ ตัวนี้ก็สิออกไปหากินยามกลางคืน
ครับ ก็คือเขาก็สิช่วยกันเฝ้า
ค่ะ ช่วยกันเฝ้า
คู่ไผคู่มัน
แม่นค่ะ
อ๋อ คือดีแท้ จั่งหงส์ในหลายหลายจั่งซี้เขาออกพร้อมกันบ่ครับ หรือเขามีฤดูบ่
อ่า ถ้าเป็นช่วงอากาศเย็นเย็นจั่งซี้ก็ออกอยู่เรื่อยเรื่อยค่ะจนกว่าสิเข้าหน้าฝนอีกเที่ยหนึ่ง
ออกฟักไข่ ครับ อ๋อ เขาก็มีฤดู
แม่น แม่นค่ะ
หนึ่งปีนี่เขาสิออกช่วงใดครับ
ประมาณถ้าก็ช่วงหน้าหนาวกับหน้าร้อนนี่ล่ะค่ะ
ครับ
พอเข้าหน้าฝนก็ขนเริ่มหล่นแล้วค่ะ ที่ที่เห็นปีที่แล้วก็เริ่มหล่นก็เริ่มบ่ไข่แล้ว
อ๋อ ครับ
ค่ะ ก็เป็นการผลัดขน
ก็
พอผลัดขนเต็มแล้วก็ไข่ใหม่คือเก่าเขาก็สิหาหม้องไขหม้องมัน
อืม ใน ในการเตรียมพื้นที่ให้เขานี่ เราเฮ็ดอิหยังแหน่ครับ หรือแบบ
เราโยนเฟืองทิ้งไว้ค่ะ เดี๋ยวเขามาหาของเขาเอง
อ๋อแค่เฟียงซื่อซื่อ
แม่นค่ะ
อ๋อ
แม่น มันก็สิมีอยู่ฝั่งทางพู้น อยู่ฝั่งทางหลังที่
ครับ
ที่ ที่เฮ็ดไว้ให้เขา
ฝั่งทางพู้นก็สิ
แม่นค่ะ
มีอีกเนาะครับเนาะ พู้น ไกลไกลพู้น แต่ว่ารอบรอบน้องโบก็เฮ็ดเป็นรางอาหารเนาะ เป็นถ้วยเป็นหยังรอบเลยเนาะ
แม่นค่ะเอารางอาหารไว้รอบ เพราะว่าบ่ให้แบบว่า จั่งใดล่ะ เพราะว่าหงส์ดำมันจะมักตีหงส์ขาวนะ มันเป็นหงส์ที่ดุจักหน่อย
ครับ
แต่อยู่นี่เลี้ยงด้วยความคุ้นชินมันก็สิง่ายแหน่
อืม ครับผม จั่งซี้เนาะ เมื่อกี้ตัวละเท่าใดเกาะ คู่ละสามหมื่น
อันนี้อันนี้คู่ละสามหมื่นห้าค่ะ
อืม
พอใหญ่ขึ้นมาแหน่ก็
คู่นี้เด้อครับนี่ อันนี้
ค่ะ คู่น้อย
คู่น้อย คันใหญ่ล่ะครับ เท่าใดเกาะ
คันใหญ่หมู่นี้ก็คู่ห้าหมื่นขึ้นจั่งซี้แหมค่ะ
คู่ห้าหมื่น
ค่ะ
ใหญ่จั่งซี้อายุจักปีแล้วครับ อีกรอบ
อ่า บ่ถึงปีค่ะ พวกนี้ประมาณห้าเดือน
ห้าเดือน
ค่ะ ประมาณนี้
หนึ่งเดือนสามหมื่น
แม่นค่ะ
ห้าเดือนขึ้น ห้าหมื่น
แม่นค่ะ ประมาณสี่ห้าเดือนล่ะ ถ้าหนูจำบ่ผิดชุดนี้
ครับ แล้ว แล้วมันมีแบบ อ่า ราคาสูงราคาต่ำนำจั่งซี้บ่ครับ อย่างเช่น
อ่า บ่ค่ะ บ่มี ขายแบบตามอายุ
อ๋อ
แล้วก็
มันบ่มีฟอร์มบ่มีหยังคือจั่งอย่างอื่นแม่นบ่ครับ
บ่มีฟอร์มบ่บ่มีค่ะ ก็ขายตามอายุ
อืม
ขายตามความงามของมันแหละ ก็บ่มีหยังหลาย
ครับ แต่ว่าคันเป็นรุ่นใหญ่เนาะครับ ที่ลอยน้ำอยู่นี่ก็สิ
ค่ะ
คู่ละแสน กินหลายบ่ครับน้องโบ
กินหลายบ่ ก็คิดว่าบ่เปลืองค่ะ คิดว่าบ่เปลืองแล้วก็เลี้ยงง่าย กับอีกอย่างหนึ่งก็ จั่งใดล่ะ เราเลี้ยงด้วยความสบายใจนำแหน่ พอได้มาเบิ่ง มาสระน้ำก็อากาศเย็นเย็น
อืม
มีหงส์ลอยน้ำเบิ่งจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ
ก็สิบ่มีหยังหลาย
แล้วน้ำที่เขามักจั่งซี้คือน้ำอิหยัง
ก็น้ำธรรมดาเลยค่ะอันนี้หนูก็ปล่อยน้ำจากแผงโซลาร์เซลล์มา
อือ ครับ
น้ำไหลออกจากนี่ก็ ก็สิดันน้ำนี่ไปไร่นาจั่งซี้แหมค่ะ ก็ปล่อยเลี้ยงเล่นเล่นไป <chuckles> เลี้ยงไปเลี้ยงมามันเลยหลาย
อืม ครับ <chuckles>
<chuckles> ก็สิสะสมไปขึ้นมาเรื่อยเรื่อย
เอา ถ้าทั้งหมดนี่ประมาณจักตัวครับ
ทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ประมาณสามสิบกว่าตัวค่ะ ประมาณ
สามสิบตัว
ค่ะ ตัวใหญ่ก็ประมาณยี่สิบ ตัวน้อยก็ประมาณสิบ
ถ้าเป็นคู่ล่ะครับ
ถ้าหมายถึงว่าประมาณสิบ ถ้าตัวใหญ่ก็ประมาณสิบ สิบสองคู่ ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อครับผม
สิบสิบสองคู่
แล้วมีแบบตัวที่บ่มีคู่บ่
ก็ตัวไปมีขี้ส่วน ส่วนใหญ่จะเป็นคู่แหม อันนั้นก็คู่คู่
ครับ
หนูสิแยกเป็นคู่เป็นคู่เลยแหม
อืม ครับผม
แม่น เป็นขี้ก็มีคือกัน
แล้วมันอยู่จั่งใดครับนี่
ก็อยู่นำเขานี่ล่ะ ใหญ่ขึ้นมาเราก็จั่งค่อยผลัดให้เขาอยู่เป็นคู่แม่นค่ะ
<chuckles> อ๋อ ครับ อ้าว จั่ง จั่ง จั่งน้องโบว่า อั่น ส่วนหลายเขาสิบ่ค่อย อั่น เปลี่ยนคู่กันจั่งซี้แต่ถ้ามีอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ จน ค่ะ
ที่เศษมาที่เรา
ก็เศษอยู่จั่งซั้นล่ะค่ะ
อ๋อ
จะคล้ายคล้ายเป็นหมู่อีกตัวหนึ่งจั่งซี้แหมค่ะ
อืมครับคันเป็นตัวผู้ก็เป็นหม้ายเลยอะเนาะ <chuckles>
เป็นหม้ายค่ะ ต้องหาตัวแม่เข้าคันอยากได้ลูกก็ต้องหาตัวแม่เข้าให้เขา
อืม ก็คือถ้าเราบ่มีเราก็ต้องไปหาจากหม้องอื่น
ค่ะแม่นค่ะก็รู้จัก
อ๋อเพื่อที่จะมาให้เขาครบคู่เขา
แม่นค่ะ ก็รู้จักหลายหลายฟาร์มอยู่ชลบุรีแหน่ อยู่นครปฐมแหน่
อืม
ผู้ใดบ่มีคู่ก็โทรถามกัน ฝั่ง ฝั่งใดมีก็ขอสลับกัน
ครับ
หรือบ่ซั้นก็ขอซื้อเพิ่มจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ ครับ
แม่น
อืม
ส่วนใหญ่หนูก็จับเป็นคู่เป็นคู่เลย ช่วงหนึ่งตัวผู้หนูเกินหนูก็ขายออก
ครับ
ค่ะ ก็ขายออกไปหลายอยู่ เพราะว่าเมื่อก่อนหว่างปีที่แล้วเนี่ยหนูขายออกไปอยู่ประมาณสิบกว่าตัว
ครับ
เพราะว่าด้วยสถานการณ์หลายหลายอย่าง เทิงอยากเฮ็ดฝั่ง Exotic พร้อม
ครับ
มันต้องได้ใช้ตังก็เลยต้องเอาออกนำแหน่ แล้วก็เดี๋ยวเราผันจาก อ่า พ่อแม่หงส์แล้วก็มาผันมาเป็นลูกพวกนี้ใหม่จั่งซี้นะ ก็ค่อยค่อยขยับขึ้นคือเก่า
อืม
ตอนนี้ก็สะสมอยู่ว่ากะว่าปีนี้ให้มันได้จักสี่สิบห้าสิบก็สิโอเคอยู่ค่ะ
ครับ
แม่น
อืม
น่าจะบ่ยาก
ครับ
แต่ใจก็อยากได้ลูกหงส์ขาว เพราะว่ามันเฮ็ดยากแหม
ครับ
เพิ่นผู้ใดก็ว่ามันเฮ็ดยาก เพราะว่า
มแล้วมันยากนำหยังครับ ความยาก
เอ่อ ด้วยมันเป็นหงส์นำเข้านำแหน่ค่ะ ในการปรับสภาพอยู่ในเมืองไทยเรามันก็ยังบ่ทันได้
อ๋อ
อาจจะบ่ทันได้ดีเท่าอยู่ต่างประเทศ
ครับ
เพราะว่าต่างประเทศส่วนใหญ่ที่หงส์ขาวอยู่ก็สิเป็นอากาศเย็นเย็นแหมค่ะ
ครับ
แม่น
เขาก็เลยบ่ค่อยไข่
แม่นค่ะ ก็เลยต้องรอเบิ่งอยู่ หนูก็รอมาสองปีแล้ว หงส์ขาว
อ๋ออ้าวสองปีนี่คือบ่ออกเลยบ่ครับ
บ่ค่ะ บ่ทันเห็นเลย
ให้อยู่จั่งซี้ล่ะติ
อันนี้อันนี้บอกตรงตรงเลยถ้าใครจะเลี้ยงหงส์ขาว หนึ่งต้องทำใจในการเพาะลูก
ครับ
ก็ถ้าถามว่ามันยากบ่ มันก็ หนู หนูยอมรับเลยว่ามันยากอยู่ แต่ว่าถ้าเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเดี๋ยวมันก็คงจะไข่ดอกมั้ง เพราะมันก็เป็นผู้แม่อยู่
อืม ครับ
ค่ะ
อา
แต่ว่าถ้าได้ลูกแล้วก็คู่ละแสนที่หนูเห็นเขาลงขายกัน ลูกก็ในเมืองไทยก็ เขาก็บอกว่ามันบ่เกินสามปีมันก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์
อืม
แต่ว่าหงส์นอกมาห้าปีก็ จุดนี้มาห้าปีแล้วก็
<chuckles> ครับ
ที่อายุเขาบอกว่าห้าปีแล้วก็ยังบ่ บ่ทันได้ปะ
อืม
อ่า ผสมอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ไข่ บ่แน่ใจว่า
ครับ
เอ๊ะ เพราะว่าหงส์ดำเรากวนบ่ อันนี้หนูก็บ่แน่ใจ แต่ว่าหนูก็อยากเลี้ยงรวมกันไว้จั่งซี้แหมค่ะ
ครับ ก็อยู่ในช่วงศึกษาเรียนรู้อยู่
ค่ะ อยู่ใน
ครับผม
ในช่วงศึกษาเรียนรู้อยู่ หงส์ดำหนูได้แล้ว แต่ว่าหงส์ขาวหนูบ่ทันได้ อันนี้หนูยอมรับเลย <chuckles>
อืม ครับผม
ค่ะ ก็ต้องรอ
นี่นะครับน้อง
รอเบิ่งต่อไป
วิถีชีวิตก็บ่เฮ็ดหยังล่ะติ
ค่ะ
กินแล้วก็ลอยเล่น
กินค่ะ กินแล้วก็ลอย อยู่ในน้ำนี่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อยู่บนบกก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มี แล้วยามคืนล่ะครับ เขาขึ้นมาบ่
กลางคืนคือกันค่ะ ก็สิไปอยู่ฝั่งพู้น ลอยมาฮอดฝั่งนี้แล้วก็กลับไปใหม่
อ๋อ กลางคืนก็ลอยจั่งซี้บ่ครับ
ค่ะ ก็ลอยอยู่จั่งซี้ล่ะ หลับตาลอย
อ๋อ
เอาหัวเข้าซุกใต้ปีกนอน
<chuckles> ครับ
ประมาณนั้น
อืม เอ้า ถ้าท่านผู้ชมอยากมาเรียนรู้วิธีการเลี้ยงหงส์ หรือว่าอยากมาสอบถามเกี่ยวกับการเลี้ยงหงส์เนี่ย ติดต่อช่องทางใดครับ
ก็ติดต่อช่องทาง เอ่อ เฟซบุ๊กก็จะเป็น Bowie ฟาร์มนกกระจอกเทศ พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ เบอร์โทรก็ ศูนย์เก้าหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
ครับผม ติดต่อน้องโบวี่นะครับเนาะ
ค่ะ อยู่อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ถ้า location ก็ Bowie ฟาร์มนกกระจอกเทศคือกันค่ะ
ครับผม อ่ะ สำหรับคนที่อยากเอาหงส์ไปเลี้ยงนะครับ เอาไปเลี้ยงเล่นเบิ่ง เอาไปเลี้ยงลอยน้ำเบิ่งจั่งซี้ล่ะครับ ก็ลองติดต่อน้องโบวี่มาเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ ขอบคุณน้องโบนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ